สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะทาง Double Healthcare ก็เพิ่งได้เตียงมาใหม่ เป็นเตียงไฟฟ้าสามไกแบบระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ อยากจะให้ดูพื้นเตียงนะเป็นแบบเหล็กเต็ม แล้วก็ฟูกนะคะ ก็จะเป็นฟูกแบบ พี วี ซี กันน้ำค่ะ ตอนนี้นะคะทางวิดีโอก็กำลังยกราวข้างเตียงขึ้นนะคะ สะดวกมากๆเลยค่ะอ่าแล้วก็ที่เด็ดของเตียงนี้นะคะ มันจะเป็นระบบแบบฟังก์ชันล็อกค่ะ เดี๋ยวทางเราจะสาธิตว่าใช้ยังไงนี่นะคะ เพียงกดแค่ทีเดียวนะคะ เตียงก็จะอ่าไม่ขยับแล้วค่ะอ่านี่นะคะ เราได้ unlock มันไปนะคะ เตียงยังขยับได้ แล้วถ้าเรากดอีกทีหนึ่งนี่เตียงก็ไม่สามารถขยับได้แล้วค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องล็อกล้อทั้งสี่ล้อนะคะ เพียงแค่ล็อกแค่ครั้งเดียวค่ะ สะดวกมากๆเลยกับทางโรงพยาบาลหรือว่าผู้ดูแลที่มีภาระเยอะๆนะคะ และเตียงทุกเตียงก็จะมีถาดรองอาหารให้ด้วยค่ะ สนใจติดต่อสั่งซื้อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ